เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ ขนมเส้นน้ำเงี้ยวนะครับ ของกิ๋นบ้านเฮา ของกิ๋นเมืองๆ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นทางด้านของรากผักชีครับ ตุ๊บๆ แล้วก็กำปือไปเลย ครับผม ครับ ตั้งหม้อนะครับ รอความฮ้อนสักกำ แล้วก็ตามด้วยน้ำมันพืชนะครับ เพื่อจะทำหน้าที่นะครับ น้ำมันจะทำหน้าที่ผัดนะครับ หรือคั่วพริกแกงนะครับ เพื่อมีกลิ่นหอมนะครับ มาเลยครับ เอาครับ ใส่หมดเลยก็ได้ครับ เพื่อความเข้มข้นเนาะ ใส่หมดเลย
เผ็ดอะ
ฮะ
เผ็ดนะ
เผ็ดอะ โอเคครับผม โอ้ ฮ้อนจะดีละ เต๋ามหาเศรษฐีนี่ ความฮ้อนนี่ ถามว่าสักวันจะอยู่ด้วยกันบ่ได้นะ เต๋าแก๊สนี่นะ
เต๋ากว้าง
เนี่ย ความแนะนำเนี่ย เพื่อความแนะนำนะครับ เปิ้นหื้อใจ๊เต๋าถ่านนะครับ เพื่อลดต้นทุนนะครับ ลดพลังงานนะครับ ในการใจ๊ของชีวิตประจำวันนะครับ เพื่อทดแทนเต๋าแก๊สเนอะ เต๋าแก๊สมันก็มี ช่วงนี้ก็จะแปงนะครับ มี เปิ้นฮ้องว่าลดต้นทุนการใช้ชีวิตประจำวัน รากผักชีครับ เอาเลย
หาใก้กับเต๋าคิงเนี่ย แล้วเมื่อใดมันจะเดือด แล้วเมื่อใดหื้อได้ฮากเลือด
ไม่เป๋นหยัง รอแหมกำก็ได้
แล้วคิงกึ๊ดปัญญาหยังของคิง คิงมาซื้อเต๋านี่
อ๋อ
ดังถ่าน ดังห่าอีหยัง แก๊สมีแป๊กเดียว ก็ได้คิงได้ฮากเลือดแล้ว
อ้าว
แล้วคิงมานั่งรอเนี่ย เป๋น 2 ชั่วโมง น้ำมันยังบ่เดือด
เดือดแล้วเหรอ ปรุงแล้วเหรอ อ้ายก็ใจ๋เย็นหน่อยก่ะ
อ่ะ
ใส่บะเขือส้มเลยบ่ อ๋อ เปาะ เปาะ ใส่เลย ใส่บะเขือส้ม ใส่เอามือนะก่ะ ใส่บะเขือส้ม เดี๋ยวใส่ฮาเขียว ขี้คร้านลุกแล้วนะ ประเดี๋ยวนี้นะ อันนี้มันนอกบท
หมดสนใจ๋แล้ว
เอาใส่เลย เทเลย เทเลย นี่ ไปวางนี่ก็ได้ ผู้ชายวาง ป้าผมกำมือบอก
บ่ต้อง
อ๋อ โอเค ครับผม ฝีมือลุงชัยนี่มันไม่ใช่ธรรมดาเนี่ย วันนี้ขอชิมฝีมือลุงชัยมากำมือ มา เดี๋ยวปรุงรสเลยเนาะ
เอาเลยครับ
ใส่นักก่อ ใส่ตึง
พอดีนะ
ใส่ตึงซองเนี่ยกะ
เออ ตึงซองเลย
เอาลงไปเนี่ยกะ อ่ะ มาเท เท เท มาตึงโหดขนาดอะ อ่ะ มาตึงโหดขนาด มาเร็ว อ่ะ พอ ไปหา ไปหา ก็อันนี้มาตักกิ๋นอ่ะ ขอเถาะครับนะฮะ มอกจิมนี่นะ มอกกิ๋นมันหายากนี่ ให้ปอใจ๋แล้วนี่
ไอ้ควาย ป้อยโลนถ้วย มอกจิมป้อเนี่ย
จิมครับ ลำก่อน ฝีมือวัยรุ่นลาวา
อันนี้ก็ฮ้อง บ่ใจ้ฮ้องว่าจิม แฮกเรียก
อร่อยครับ รสชาตินี้ครับ ดั้งเดิม
กิ๋นหมดเลย
นี่ครับ เป๋นซี่โครงครับ เป๋นกระดูกอ่อนครับ ลำครับ
แม่